สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เหมือนเดิมนะ ไม่มีหัวข้อ แล้วแต่พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเราเลย นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา สนุกสนานได้เลยค่ะ ชีวิตที่มันเหนื่อยล้า ชีวิตที่มัน ได้สำหรับเป็นครอบครัว เห็นปะ ชีวิตที่คุณเหนื่อยล้า ชีวิตที่คุณทุกข์ทนลำบากมาตั้งแต่ต้นปี ปลายปีนี้คุณจะมีเรื่องให้น่ายินดี ให้คุณสนุกสนาน แล้วก็ลื่นไหลไปได้ด้วยนะคะ ไปแบบชิลๆ enjoy ได้เลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อ เห็นไหม ชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะชนะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลในสิ่งที่เคยทำแล้ว ลงทุนแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ผล มันไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าวันนี้ ณ เวลานี้ สิ่งเหล่านั้นที่คุณกำลังทำต้นไม้ที่คุณปลูก ที่คุณดูแลมา มันกำลังจะออกดอกออกผลแล้วนะ แม่ย่านาง ให้โฟกัสไหม โฟกัสหน้าใช่ไหม แม่ย่านาง เป็นเหมือนหมายถึงการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางทางไหน ทางเรือ ทางรถ ทางบก ทางน้ำ คุณจะเดินทางปลอดภัยตลอดการเดินทาง และที่สำคัญ เร็วๆนี้ มีข่าวดี อาจจะได้รถใหม่ด้วยนะ ใครที่แพลนอยากได้รถใหม่ก็จะได้รถใหม่ด้วยนะ เห็นไหมคะ ตุลาการหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การดูแลตัวเอง การเปลี่ยน mindset การจัดการปัญหา การเคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ทาง มันคือตุลาการ นอกจากตุลาคม มันก็ยังเป็นตุลาการ เดี๋ยวดูเพิ่มหน่อยนะ ในสิ่งที่ ไม่ดี ในสิ่งที่คือกรรมมันยุติธรรมเสมอนะ คุณไม่ต้องกลัวเลยในสิ่งที่ใครเขาทำอะไรกับคุณแล้วเขาจะเสวยสุข โดยที่เขาไม่ได้รับผลกรรมอะไร เขาได้รับผลกรรมนะคะ คุณจะได้ เห็นเขาในเวอร์ชั่นที่ พูดได้ไหม แอบยิ้ม แอบยิ้ม แอบยิ้มได้ คุณจะเห็นเขาแล้วคุณจะยิ้มได้ ไม่ กรรมคือการกระทำ จำคำนี้ไว้นะ กรรมคือการกระทำ ไม่ว่าคนนั้นจะทำด้วยอะไร มันก็คือการกระทำของเขา กรรมมันจะตอบสนองมาในรูปแบบของการกระทำของเขา แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อ ราศีสิงห์ คุณเอาอยู่ คุณเก่ง ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักจะร้ายจะแรงแค่ไหน คุณสามารถพลิกแพลง คุณสามารถคุมสถานการณ์นั้นได้ แล้วเดี๋ยวมาดูต่อนะคะ เห็นไหม เห็นไหม อะไรไหม จะได้รับข่าวดี อาจจะได้ไปงานมงคล ขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน ใครที่มีแพลนที่คิดอยากจะแต่งงาน คุณมีโอกาสแล้วนะ เผลอๆฝ่ายชายอาจกำลังซุ่มทำเซอร์ไพรส์คุณอยู่ก็ได้ นะคะ ความรักราบรื่นดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ เห็นปะ งานหนัก งานหนักแสดงว่าเงินก็ต้องเยอะด้วย นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ นี่คือสิ่งที่คุณรอคอยมานาน นี่คือโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าถ้าเกิดคุณจะทำงาน คุณจะทำอะไร ให้คุณแนะนำที่แบบว่า จดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าคุณทำสองอย่างแล้วคุณไม่มีสมาธิในการทำงาน มันก็จะไปไม่ไหว ด้วยกำลังของเรา เราอาจจะไปเดินทางแบบ ไม่สามารถทำงานสองอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเป็นบางคนที่เขาเก่ง เขาสามารถทำงานในเวลาเดียวกันสองอย่างได้ นั่นถือว่าความสามารถพิเศษเขาที่เขาเก่งเลยนะ เอาจริงๆ คุณพร้อมแล้วค่ะ คุณพร้อมที่จะออกเดินทาง คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแล้วค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมา มันคือนี้ มันเพื่อครอบครัว มันคือสิ่งที่คุณอยากได้ มันคือสิ่งที่คุณอยากจะเติมเต็มให้กับครอบครัว คุณนึกถึงครอบครัวเป็นหลักแล้ว ในใจคุณอยากจะกลับมาดูแลครอบครัวด้วยซ้ำ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่ม การเงิน การเงิน แต่จริงๆอันนี้ก็ดีมากแล้วนะ นี่ คุณมีไอเดียใหม่ๆ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงไอเดียใหม่ๆ สามารถแก้ไขในสิ่งที่หม่นหมองในใจ ในสิ่งที่คิดด้านลบ พลังลบ คุณสามารถดึงดูดพลังดีๆมาเพิ่มขึ้นได้เลยนะคะ อย่าไปหมกมุ่น อุ๊ย ไม่นะ ไม่เหมือน ไม่เหมือน <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น อะไรที่มันเป็นของคุณ เมื่อมันถึงเวลา มันก็จะมาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย คุณไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งนั้น เห็นไหม ไม่งั้นคุณจะเป็นจำเลย คุณจะเป็นผู้ถูกกระทำตลอดเวลานะคะ มันจะดูเหนื่อยมากเลยนะ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ถูกกระทำ ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำ เนาะ เห็นไหม ไพ่ก็ยังขึ้นมาเป็นบรรพบุรุษ เห็นอะไรไหม บรรพบุรุษช่วยเหลือคุณทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้คือทั้งบรรพบุรุษทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือมาอวยพรให้คุณมากเลยนะ นี่ คุณพร้อมที่จะเติบโตแล้วค่ะ ในการที่จะก้าวไปแต่ละขั้น คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้าอย่างดีงามแล้ว แล้วก็ ใต้สำรับเป็น ผู้มีอำนาจ คุณมีอำนาจ คุณสามารถครอบครอง คุณสามารถเอาทุกอย่างอยู่ได้ ด้วยตัวของคุณเลย คุณเป็นที่ประจักษ์ คุณเป็นที่แจ้ง แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ให้เป็นไพ่สรุปแล้วกันนะคะ ไพ่สุดท้ายของการบูนเนาะ ว่าชีวิตต่อจากนี้จะต้องระวังอะไร อีกไหม ครอบครัวก็ขึ้นค่ะ ยังยืนยันว่าเป็นครอบครัว ยังยืนยันว่าทุกอย่างที่คุณทำ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง ครอบครัวคุณจะได้รับความสุข ความช่วยเหลือ แต่ให้คุณออกกล้าที่จะทำ กล้าที่จะออกจากความคิดเดิมๆ ในสิ่งเดิมๆ ในสิ่งที่ คนอื่นเขาประมาท เขาดูถูกเราไว้ คุณต้องกล้าที่จะออกมาจากตรงนั้นนะคะ ปิดโซเชียล ถ้าการที่เล่นโซเชียลมันเป็นเหมือนการหาข้อมูล เป็นเหมือนการศึกษาต่อผลประโยชน์ต่อยอดทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นได้ มันคือผลดีนะคะ แต่การที่เล่นโซเชียลไปแล้วทำให้มันเกิดผลเสีย เล่นไปเฉยๆ มันก็เสียเวลาเนาะ อิทธิพลทางความเชื่อ ในการที่คุณไปไหว้ ในการที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านได้รับรู้นะคะ ท่านได้รับรู้ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเกิดแรงต้าน คุณจะเกิดแรงต้านจากคนในครอบครัว จากเพื่อนรอบข้าง จากอะไร ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณเดินไปอย่างสง่า ใต้สำรับเป็น นิมิตฝัน ฝันเห็นอะไร ฝันเห็นอะไร เดินตามฝันไปค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวในสิ่งที่ ขออีกหน่อย มีทางให้เลือกสองทาง เป็นทางที่ถูกใจกับทางที่ได้เงิน อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไร คุณจะเลือกถูกใจหรือคุณจะเลือกที่จะได้เงิน อ่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย